ธรรมนูญ กฎหมายบางฉบับ รวมทั้งการตัดสิทธิทางการเมืองต้องได้รับการแก้ไขเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย เป็นกรอบของนายอภิสิทธิ์ที่แก้เกี้ยวว่าหากทุกฝ่ายยอมรับเงื่อนไขก็จะเร่งปลดล็อกกลไกอำนาจรัฐเพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2553 หรืออีก 6 เดือนข้างหน้า ฉะนั้นหากคนเสื้อแดงบอกว่าไม่ปรองดองไม่เจรจาสื่อที่เป็นทาสอำมาตย์ก็จะออกมาประโคมข่าวทันทีว่าผู้ก่อการร้ายไม่ยอมเจรจา วันนี้ทุกย่างก้าวของคนเสื้อแดงจึงยึดโยงสถานการณ์เป็นตัวตั้งเพราะมองว่าปัญหาในพรรคประชาธิปัตย์ไม่ใช่เรื่องของการยุบสภาแต่เป็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ยังเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจ คนเสื้อแดงจะเชื่อคำพูดของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้หรือไม่ยังเป็นข้อกังขา หากพรรคประชาธิปัตย์ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคในเร็ววันนี้มาร์คหลักลอยจะยังลอยหน้าลอยตาทำเนียนว่าเงื่อนไขการเลือกตั้ง 14 พฤศจิกายน 2553 เป็นโมฆะใช่หรือไม่ ขณะเดียวกันบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลที่เริ่มหาทางลงไม่เจออาจมีการดันเหล้าเก่าในขวดใหม่อย่างนายชวนหลีกภัยประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นมาเป็นตัวเลือกรับการเปลี่ยนผ่านอำนาจแทนนายอภิสิทธิ์ก็เป็นได้เหตุเพราะนายชวนไม่ได้อยู่ในฐานะกรรมการบริหารพรรคที่มีอันต้องตายตกไปพร้อมกับพรรคการเมืองเก่าแก่พรรคนี้เมื่อเป็นดังว่าก็ยากยิ่งที่กลไกการเลือกตั้งจะเป็นไปตามวิถีของมันแม้นายชวนจะแสดงท่าทีไม่เห็นด้วยที่รัฐบาลจะยอมก้มหัวให้กับประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนเสื้อแดงด้วยการยุบสภายิ่งเป็นการทอดสัญญาณว่านายอภิสิทธิ์จะทำเนียนเล่นมุกเก่าเบี้ยวชาวบ้านไปทั่ว ทั้งยี่ห้อยเนวินชิดชอบและหลงจู้บรรหารศิลปอาชาต่างเคยได้ลิ้มลองน้ำผึ้งอาบยาพิษของนายอภิสิทธิ์กันมาแล้วทั้งนั้นโดยเฉพาะจากปมยื้อแก้รัฐธรรมนูญที่เป็นเงื่อนไขสำคัญในการพลิกขั้วจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารเมื่อสังคมเห็นตรงกันว่าหนทางดับไฟการเมืองคือการเจรจาฉะนั้นทุกฝักทุกฝ่ายจึงจำเป็นต้องลดความตึงเครียดที่จะนำไปสู่การเผชิญหน้าและรัฐบาลจะต้องยุติการนำเสนอข่าวด้านเดียวรวมทั้งปลุกระดมให้เกิดความแตกแยก และพลันที่มีการเปิดโต๊ะประชุมวุฒิสภานัดพิเศษเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมานายสิริวัฒน์ไกรศิลป์สวนครศรีธรรมราชและนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะสวสรรหาได้ประสานเสียงสอดรับไอเดียยุบสภาที่แม้วันนี้ทั้งสองฝ่ายรวมถึงภาคสังคมมีจุดร่วมเดียวกันแล้วแต่ติดเงื่อนไขเรื่องของเวลาที่ยังไม่มีสูตรผสมที่ลงตัว ขณะที่ผู้อยู่เบื้องหลังรัฐเผด็จการยังคงเสนอทางออกด้วยการใช้ความรุนแรงเร่งยุให้ล้อมปราบคนเสื้อแดงแบบขุดรากถอนโคนแต่ด้วยจำนวนผู้ชุมนุมที่มีมากมายทั่วประเทศถึงแม้จะปราบได้วันนี้แต่ก็จะมีขบวนการต่อต้านลุกฮือขึ้นทั่วประเทศยิ่งแย่กันไปใหญ่เรื่องนี้จึงยากที่จะทำทางออกอื่นๆที่คิดกันก็ใช้ไม่ได้การยุบสภาจำเป็นต้องพิจารณาเพราะเป็นนกลไกของประชาธิปไตยและไม่จำเป็นที่ฝ่ายบริหารและนิติบัญญัติต้องขัดแย้งกัน ส่วนข้ออ้างว่าหากยุบสภารัฐบาลพรรคเพื่อไทยขึ้นมาบริหารประเทศจะมีกลุ่มพันธมิตรขึ้นมาต่อต้านก็คงไม่เป็นไรถ้ามีเหตุผลเหมาะสมว่าต้องยุบก็ต้องยุบ ยุบไป10 ครั้ง 20,000 ล้านบาทยังเสียหายน้อยกว่าปล่อยให้สภาพบ้านเมืองเป็นอยู่อย่างทุกวันนี้ยิ่งเลือกตั้งมากประชาชนก็ยิ่งเรียนรู้ ถ้าไม่ทำอะไรเลยแล้วปล่อยให้โทรทัศน์ของรัฐบาลออกมาให้ข่าวข้างเดียวความเกลียดชังของผู้คนต่อฝ่ายตรงกันข้ามก็จะตามมาขณะนี้ฝ่ายรัฐกล่าวหาอีกฝ่ายหนึ่งว่าล้มเจ้าทั้งที่ไม่มีใครคิดอย่างนั้นเพราะคนไทยทุกคนรักเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินฉะนั้นวันนี้ต้องตัดเงื่อนไขสงครามกลางเมืองและการรัฐประหารออกไปให้หมด อย่างไรก็ตามข้อเสนอของนายอภิสิทธิ์ทั้ง5ข้อนั้นภายในระยะเวลาอันจำกัดในการแก้ปัญหาถือว่าเป็นเรื่องที่ควรจะเกิดขึ้นแต่ในขณะเดียวกันข้อเสนอดังกล่าวยังมีปัญหาหลายประการในทางปฏิบัติรวมทั้งการปฏิรูปรัฐธรรมนูญเชื่อว่าในกรอบระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือนหลังจากนี้ไม่สามารถทำได้แน่นอนต้องใช้ระยะเวลาไม่ต่ำกว่า1 ปี การปฏิรูปสังคมให้เกิดความปรองดองสมานฉันท์เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนเพราะคำถามที่เกิดขึ้นหลังจากนี้คือหากหลายข้อไม่สามารถปฏิบัติได้ข้อเสนอที่จะให้มีการเลือกตั้งใหม่ในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2553 จะยังเกิดขึ้นอยู่อีกหรือไม่ หรือนายอภิสิทธิ์และรัฐบาลชุดปัจจุบันจะยังคงบริหารอยู่ต่อไปจนครบวาระ เช่นว่านี้จึงต้องระบุให้แน่ชัดว่าข้อเสนอ5ปรองดองเป็นจุดเริ่มต้นหรือเป็นสิ่งที่ต้องทำให้สำเร็จถึงจะมีการเลือกตั้งใหม่ ในข้อเสนอให้สังคมมีความปรองดองหากคนเสื้อแดงรับข้อเสนอดังกล่าวแต่มีกลุ่มอื่นที่ไม่เห็นด้วยเช่นกลุ่มคนเสื้อหลากสีที่ออกมาเคลื่อนไหวแสดงถึงความไม่ปรองดองหรือไม่ดังนั้นข้อเสนอให้ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ก็จะตกไปด้วยใช่หรือไม่ซึ่งต้องระวังเรื่องนี้เป็นอย่างมาก เชื่อว่าสถานการณ์ทางการเมืองขณะนี้มีแนวโน้มที่ดีขึ้นแต่ต้องอยู่ภายใต้ความจริงใจของรัฐบาลไม่ใช่เป็นการหลอกกันเฉพาะหน้า อย่างไรก็ตามรถแมพของนายอภิสิทธิ์ไม่ใช่คำตอบที่จะทำให้ปัญหาทั้งหมดคลี่คลายและยุติได้อย่างถาวรแต่อย่างน้อยก็ช่วยระงับไม่ให้อาการบอบช้ำในสังคมรุนแรงมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ ซึ่งอาจจะลุกลามบานปลายจนยากเกินเยียวยาโดยรายละเอียดหลังจากนี้ไปนับเป็นสิ่งสำคัญเพราะจะเป็นตัวชี้วัดว่าสถานการณ์ทางสังคมจะสามารถอยู่ในกรอบที่ควบคุมได้หรือไม่ การบังคับใช้กฎหมายต้องเป็นไปอย่างเคร่งครัดเช่นเดียวกับการทำหน้าที่ของตำรวจทหารเพื่อควบคุมให้บ้านเมืองอยู่ในภาวะปกติหลังจากมีการยุบสภา โดยเฉพาะช่วงที่มีการเลือกตั้งเป็นไปตามครรลองโดยไม่มีฝ่ายใดมาปิดกั้นสิทธิของผู้อื่นดังนั้นการยึดหลักนิติรัฐหลังจากเดินตามแผนปรองดองจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก สุดท้ายก่อนที่จะเดินต่อไปความจริงใจเบื้องต้นจะต้องมีฝ่ายนปช.รับข้อเสนอมาแล้วแต่มีเงื่อนไขอยู่ที่ว่าขอให้นายอภิสิทธิ์ประกาศวันยุบสภาให้ชัดเจนและจะต้องดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามประชาชนด้วยนปช.ก็พร้อมที่จะยุติการชุมนุมทันทีแต่นายอภิสิทธิ์กลับปฏิเสธทั้งที่ไม่ใช่เป็นเรื่องยากเย็นอะไรเลย โดยเฉพาะประเด็นการกำหนดวันเสนอพระราชกฤษฎีกากำหนดวันยุบสภานายอภิสิทธิ์มักพูดเอาแต่ได้บ่ายเบี่ยงว่านปช.ต้องยุติการชุมนุมก่อนหากไม่ยุติการชุมนุมการปรองดองและการเลือกตั้งในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2553 จะไม่เกิดขึ้น เท่านี้ก็รู้แล้วว่านายอภิสิทธิ์ไม่มีความจริงใจที่จะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมด จึงเกิดคำถามขึ้นมาในทันทีว่ารถแมพทั้ง 5 ข้อเป็นความจริงใจที่จะให้เกิดความปรองดองในสังคม หรือเป็นเพียงแค่กับดักของรัฐบาลที่กำลังหมดน้ำยาที่จะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วจริงๆ
ยุบพรรคไทยรักไทย ยุบพรรคพลังประชาชน ยุบพรรคชาติไทย ยุบพรรคมัชฌิมาธิปไตย ทำไม ไม่ยุบพรรคประชาธิปัตย์
ร้อยเหตุผล พันเหตุการณ์ ยื้อเวลาอยู่ต่อไป ไม่รักษาคำพูด ตระบัดสัตย์ เพื่อใคร นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
และการที่จะมีประชาชนจะหนึ่งคนหรือจะแสนคน ลุกขึ้นมาเรียกร้องให้รัฐบาลแสดงความรับผิดชอบทบทวนตัวเองพิจารณาตัวเอง ไม่ได้ขัดกับหลักประชาธิปไตยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีข้อสงสัยว่าการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลนั้น อาจจะแค่บกพร่องผิดพลาด ถ้าร้ายแรงกว่านั้นก็คือละเมิดกฎหมายละเมิดสิทธิของประชาชน หรือเลวร้ายอีกเรื่องหนึ่งก็คือการทุจริตคอร์รัปชัน จริงครับ ปัญหาเหล่านี้มีกระบวนการทางกฎหมาย แต่ท่านดูเถอะครับ ทุกประเทศที่เป็นประชาธิป